สินค้าที่ครูผลิตมาทุกตัวนะคะหลายคนถามมาเนาะทำไมสินค้าของครูอะค่ะขายดีขายดีขายปังไม่พอขายสวนกระแส เพราะว่าฟังดีๆนะคะคำว่าสมุนไพรอะค่ะคำว่าสมุนไพรองค์รวมสมุนไพรที่ดูแลองค์รวมหมายความว่าทุกบ้านนะคะควรมีติดบ้านนะคะเพราะมันหมายถึงสุขภาพอย่างทุกวันนี้ค่ะเราต้องดูแลสุขภาพองค์รวมเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเป็นโรคปอดโรคไตโรคตับหรือโรคมะเร็งหรือโรคความดันเบาหวานเราไม่รู้เราไม่มีวันรู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นโรคอะไรเพราะเรากินน้ำอัดลมเรากินกาแฟเรากินขนมหวานเราจะไม่รู้เลยว่าจากวันนี้ไปจนถึงอายุตอนไหนก็ไม่รู้เราจะเป็นโรคอะไรเพราะฉะนั้นจะดีไหมคะนับจากวันนี้เป็นต้นไปหาอะไรกินให้ให้สุขภาพองค์รวมเรามันดีถามว่าทำไมวันนี้ค่ะสินค้าเราขายดีเพราะสินค้าเรามันองค์รวมทั้งหมดอย่างครูอ่ะจะไปซื้อสินค้าสักตัวหนึ่งอะค่ะ เฮ้ยเขาขายสินค้าแต่เราไม่รู้เลยว่าสินค้าของเขาอะ ช่วยอะไรเราเราจะซื้อสินค้าเขาเนี่ยเอ้ามึงพูดตั้งนานกูยังไม่รู้เลยว่าสินค้ามึงทำไมขายดีเฮ้ยแล้วยังไงอะแล้วมันช่วยตอบโจทย์อะไรวันนี้ร่างกายของคุณมีองค์รวมอะไรองค์รวมก็คือตั้งแต่หัวจรดเท้าภายในภายนอกตั้งแต่ลูกตาจมูกปากหัวแขนขากระดูกม้ามตับปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองเอ็นข้อกระดูกอะไรอย่างอย่างนี้ค่ะมันคือองค์รวมพอมันเอามารวมเป็นองค์มันจึงเป็นเราไพรไม่ได้มารักษาแม้ว่าสมัยก่อนนะคะคนพื้นบ้านพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูค่ะใช้สมุนไพรในการรักษาคนตาครูค่ะเป็นตาเป็นแพทย์แผนโบราณนะคะใช้สมุนไพรค่ะในการรักษาคนในหมู่บ้านแต่พอมาถึงยุคนี้สมัยนี้นะคะเขาไม่ให้พูดว่ารักษาเขาไม่ให้บอกค่ะว่ารักษาโรคนั้นได้นะรักษาโรคนี้ได้นะจริงๆเขาทำถูกต้องเพราะมีคนนะคะก็ไปเกินจริงว่ามันรักษานู้นได้หายขาดนะสามวันหายนะหรือว่านู่นนี่นั่นมันกลายเป็นว่า คนหลงเชื่อแล้วมันผิดมันไม่ได้ถูกจุดนะคะฟังดีๆนะคะ สมุนไพรไม่ต้องรู้อะไรเยอะเลยถ้าวันนี้คุณแค่รู้ว่าสิ่งที่คุณจะซื้อมีอะไรบ้างอ่าอย่างเงี้ยค่ะนะคะอย่างเงี้ยอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะว่ามีกระเจี๊ยบมีคำฝอยมีใบเตยมีใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะสมมุติว่าคุณรู้ว่ามีอะไร คุณไปเสิร์ชหาง่ายๆเองค่ะทุกวันนี้ไป Google นะคะว่าเฮ้ยมันมีสมุนไพรพวกนี้มันมันช่วยอะไรอะทำไมมันถึงมารวมตัวกันคุณไปเสิร์ชหาทีละตัวง่ายสุดเลยค่ะมันจะมีข้อมูลอยู่ในนั้นแหละนะคะมันจะมีข้อมูลที่คุณอยากรู้อยู่ในนั้นแหละในสมุนไพรทั้งหมดนั่นแหละมันจะบอกชัดเจนเลยนะคะใน Google นะคะเสิร์ชเข้าไปแต่ถ้าหากว่าคุณนะคะอยากรู้แบบไม่ต้องเสิร์ชหานะคะทักถามทักถามคนขายได้เลยค่ะเพราะคนขายเขาจะต้องมีความรู้เขาถึงมาขายเขาจะต้องมีข้อมูล แล้วเขาก็ส่งให้คุณดูได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะง่ายมากค่ะทำไมแบรนด์ครูทำไมครูถึงขายสินค้าได้ดีมาเท่าไหร่ไม่พอขายเพราะครูขายความจริง